มาเด้อจ้ามาเด้อจ้าโพพี่วีมาฮอดพี่แล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีตอนบ่ายๆพี่น้อง
สบายดีมาเด้อกินตับ
<laughs> 10 ปีลำ 20 ปีลำจะได้มาหากันนะจ๊ะ
ฝนจะมาตกหนักแถวว่า
ได้พี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันพี่น้องกินตำจ้าเมื่อกันมาซุ่มแซวอยู่ที่บ้านสาววันเนาะ
เอาตลาด มีข้าวตลาดคุย โบ
มาจ้าพี่น้องมากินจ้า
ซื้อมัน
เรามากินกันเลยนะจ๊ะ
สบายดีพี่น้อง
มาเด้อมาเด้
มาได้ตับโชว์ตับ
อ
บ่ฮักแต่ว่าเนาะหลายคนอยู่
โม
โอ้ยหุ่นทำนี่อย่ามันหัก
บ่ฮัก
เข้มบ่อยากชิมเบิ่ง
มาเด้อพี่น้องเด้อ
มาแล้วมาจานนะบ่อ่าน
ไม่ใช่แล้ว
เออเดี๋ยว
แป๊บจะหาไปตัดคลิปมันแป๊บนึง
โอ้ยแบบโหจะยาก
เข้มไหม
นิดหน่อย
ไม่คือบัววะ
มาเด้อพี่น้องเด้อกินแล้วเด้อจ้า ตำมาม่าใส่ หมึกรวมมิตรพี่น้องเอ้ยจักยังยาแหละกินโลด
อาจจะเปิดในน้ำมันแหละ
อืม อืม
เดืออันนี้ เดือเอาจ้ะ
มาเดี๋ยว ก็อยากขีดอยู่เลยเนาะ อยากติดอยู่ไหน
ที่สู้กับบอลลงมา
คือตับแซงมา มาหงมาแซง
เผื่อเป็นเรื่องมากำลังกิน ทำไมเกาะมาไหมเอาแล้ว
คนร้ายขนาดลงทัน
มันคือบอก
บัตรวัดกวงทองนะ
อืม
ลงทันก็ได้
คนลายอยู่
บ่เบิดตำหงกะหลายคน
ขนาดฝนตกเนาะ
เขาพูดกับน้ำมันเบิด
อืม
ให้ฉันขอปลากระยางมาก่อนในวีน
ไม่เชิด
เออ เขาว่าให้ลาเพิ่น
เออยิ้มสวยไปเลย
ใช่ไหม
พูดแป๊บนึงเลยพี่น้องอยากตัดคลิปถ่ายมาตั้งแต่เบิ่งหูรถ เกิดไม่รถเขาปี คนกลาง
ใหญ่ไหม
วัด โอ้3 โมงเลยนะ
อืม
ไป บ่ได้เอาไปทับทับเลย คนทางเป็นหยัง แบบไปเหาะแต่ว่านั่งน้อยเดียวแล้วก็ คนกระมนจะพอขึ้น
ฝนตกอาอยู่บ่อยากไปฮอดสิได้เนี่ย
ตอนช่วงไปนั้นบ่ตกอ้ายท่านเฮาบ่ออกแต่เฮือนซะมื้อนี้
อืม
คนนี้กำลังเลิก วุ่นๆสิเมื่อเพราะว่าพ้น
แล้วค่อยมือไปนั่นแดด
คนกับพ้นจุดเปียกผู้ใดพวกใดอันยืนบ่มีห่มนะกะ
อืม
อันนี้ซิมแต่ก็เขาเคยซื้ออันนี้มาบ่เคยสมหวัง
อันใด หมึกนี้
มือหนัง
เป็นยัง
หมึกเน่าบ่
พอลวกแล้วมันเป็นแต่แหละอยู่ ก็ยังมันเป็นได้เหมือนกันยังดีอยู่บ่เป็น เขาเสียบน้ำร้อนไว้ได้ ไปขึ้นเฮือนก่อนก็
เดี๋ยวไปหา
ไปชม แซ่บ
สิบปัญญาเนี่ย
ได้จานไหมตะกี้ว่าสิหาบลงตู่พี่น้อง
ไปบ่ได้ทุกคนทาง
หนทางกี่งอ กินอยู่นี่เลยพี่น้องเอ้ย
ไปเห็นนั่งกินบ่แซ่บดอกทางลงมาเนาะ
เพื่อที่ย่างฮอดพี่น้องเอ้ย
เขาต้องชวน มันจะมาเพื่อน
ตกอยู่เบิดมือมื้อนี้ก็ได้
เมียเราบ่จานหรอกบ่เอามาให้ได้บ่
หากะหยุดหากะตก
พอเฮือนเพื่อฮอดเฮือนจะมันจะ ทำ
คือตัวใหญ่บ่
มาตามโง่นั่นนะ เต็มรถทันไดอัน
ไปปักซองนะฝนแห้งแห้งว่ะ
ปอกก่อนแหละ ดีแต่ลบพัน
ดีแล้วเข้าไปฮอดตลาดปุ๊บแล้วก็ บ่แห้งๆ เจ๊ก็คือบ่มาวะ
ไปจะยางไป
ไปใช่ไหม
เขาขับรถไถ
เจ้าทำหมดแล้ว
เจ๊ไปบ่จ่อยวะ
แต่กว่าไปเอาบักจอดจาก
ถ้าทำเลยนะ
ฮะ
มันเข้ามานำรับไปยังไม่เที่ยง
ฮะ
นำไปยัง
นะครับมาพอตัว
นางเอกบ่มาบ่ได้
จำจุดๆก็บ่มีน้ำ
เขาจะได้ยังไง
พี่น้ำอยู่ อยากได้งัวไปแล้ว
รถเขาบอกโก้นะ
ก็ไปหาซื้องัวมา
เราเห็นเราแก่ยังไปยัง
อ๋อ
อุปกรณ์เห็นเงินนะ
มือเธอไปเห็นวัด สุกตุ่น เห็นกุฏิ
พอเมื่อจะไปบ่มวย
บ่ได้เห็นนำกันบ่ เนี่ยไปตามใช่ มันว่าตกบกมันยาวค่ะ
อืม แต่ว่ามันงามผักบุ้งนี่นะ
อะไร เมื่อไรเก็บเมื่อกี่เดือน ผักบงนะคุณเมย์นี่แหละเป็นคนตัด
เขาตัดตัวมันแก่ๆเขาก็บ่ได้เอาออกนะครับ
เว้ย
ตัดมาโคกสินะไปปลาอันบนเนาะมันปรุงใหม่
มันยุ่มๆมาแล้วก็ตัดเลย
อันนี้ก็แซ่บนะทอดไปอันนี้ อย่าง
มันไปกินหูถึง ใส่ได้อยู่ให้แกกินกับเงินนี่นะเออ
อืม
แซ่บเลยมันกรอบ
เป็นจะตุ้ยๆแล้วขอโทษแต่กล้วยมันบ่ได้ยัง
อืม
มันแบบใบเตย
แซ่บแล้วว่าใบเตย
ใบเตยมันก็กินอันนั้นนะ
พี่เดินนำมาอยู่นี่
คือว่าเพิ่นสิปิดห้านได้ คุณแสงจันทร์
อ้อบ่ตูนมันจะไปแต่
พี่ไปไหน
เอาคือว่าออกไปซ่องปักซ่องน้ำกัน
อืม มันบ่ได้ไป
ไปกับน้องเมยบ่
จ้ะ มาผิดทางไอ้เออ
ไปห้องใด
ขึ้นไปเบิ่ง เขาขึ้นมาทางบ้านโนนสมบูรณ์แหละ แบบว่ามาเวียกหน่อยหนึ่งแล้วลงมาแล้วว่าสิมาทางนั้น
อืม
รถเขาค่ะ
โอ้โห
รถไทยจะรถยัง รถคนไทย
อืม
จนยังหายคือเบิ่งหนทาง ไปกับเวียกได้
แล้วยังว่าคำบ่จำเป็นอลินบ่ขึ้นแต่ปักซ่อง
อืม
เข้าบ่ได้ไปเดือนหนึ่งไปเอาสิไปแล้ว
2-3 เดือนเลยเด้เขาก็ขึ้นไปบางหันแหละมื้อเดียวนะ
แซ่บอยู่เผ็ดแซ่บๆเนาะ
อืม
ไม่รุนแล้วมากินกับข้าวปุ้นละ
ไปยันหัวเพิ่นอันหนาวให้เอาเขาห่มให้โอ้ย หัวกันก็เต็มเดินนะพี่เป็ดเนี่ย
ไม่ไหม้แล้วนี่แหละ
มันมา
ตกจำนี่
หาเบิ่งหลังๆบัด
ทางเขาเห็นเขาค้างไว้อยู่ในอันนี้
ย่างขี้ตมอยู่เครื่องคาพู
ไปหาเห็ดบ่มื้ออื่น
มันเบิดเลยร้อย
อย่าหาเห็ดโก้ไหม
ตอนนี้จะอยากห่าวอยู่
สิไปหาเฮ็ดก่อวะ
พ่อแม่ปะ
ไปหาหมอ
อืมเขาว่าเห็ดโก้ยังออกอยู่
กองออกปะ
บันดงก็ยังได้อยู่แต่หาขายโลละแพงเกิน อืม พอเหาะ โลละ250
จีนนะมาหาแต่เฮ็ดก่อมันมาหาเฮ็ดโค
ปีเรียกยังโลละ200อยู่เนาะ
อืม
เห็ดโก้
เดี๋ยวนี้แพงนี่รอ ขนาดเห็ดไทยยังแพงตะกี้นะ 150เดี๋ยวนี้250คุณเขาขายนั่น
จนสิซ้ำเห็ดปวก
โอ้
อืมมันหวานอ่ะ
อืม
เออ
ถ้ามีคนซื้อบอกเขาหาขายกัน
มี แล้วมีเพื่อนนี่ได้รับแล้ว ตลอดมาขายต่อ
บ่ฮู้
บ้านเฮานี่นะมีบ้านนาคำนี่นะ
อืม เอามาเห็ดเป็นธงขายบ่
อืม
ขายกับเห็นบ่ละเยอะในเบิ่งเหมือน60 บาทเนาะบ่พอของแก
ไป
ในฮาวายนี่
เอาละกับแม่กูเทียน
น้อยละ มันก็บ่ได้งามพวกกับเฮ็ดบ้าน
ตอนอยากนะอยากอยาก ตะกี้ว่าสิพากันกินตำอยู่บักซองนะ อือฮะ
ตามเปาะนะ
ว่าจะเพิ่นสิแกงมาปลีเมื่อนี่มันสิแกงมาใหม่เขาพอดีแล้วเขาเคยกินบ่าย
หาดเอื้อยแอนฮะ
มาหาพี่เขาแกงมาคนนี้ไปนี้มันเปิดบ่หา
ตะกี้ว่าเฮ็ดแกงมันพายุเนาะจะยามมันสิมาว่ะ มื้ออื่นก่อน มื้ออื่นหาแกงหน่อไม้ซุป
และเพลงก็แตกวุ่นอยู่แล้ว
เขาเห็ดจากมือบันขึ้นนะ
อืม เมื่อที่เอาแล้วค่ะเพลง
มือเดียวบอก
แล้วก็ทาเปิดเพลง
มักง่ายหนึ่งเนาะเบิ่งนะ
อืม มันก็ได้ขางหนึ่งข้างแต่ห่างมัน
แค่ นี่นะ
เพื่อสิแล้วสลาใหญ่เขานี่
หลายปีไปเลยเหรอ
สละ
อืมหลายปีเขาใช้แหละเป็น
โอ้
แบบที่แล้วแต่เสามัน
เออ
อันกกไม้มันก็ตัดบ่ต้นบ่ต้นนะเสาสี่ เสาสี่เสา
เขามันน่ะ
เขาเทปูนเขาก็ซี่เขาเอาเหล็กอันนะเขา ข้าวก็ต้อง เป็นหนาจะน้องนะ
ใครจะอยู่บ้าน
ตัวหลายแตนตายคนนึง
ลูกเห็น คนมีเงินนำหรอ
มันคือ
ศรัทธาหลายเนาะ
มันจะผมมีเงินมันเพิ่ม
ผู้ชาย
มีเงินเอาไปเป็นภาษาเนี่ย
อย่าง พูดพูดพูด
เดี๋ยวมาคำ
ไปแล้วพี่น้อง
ไปมันขออนุญาต มา เซ็ตเซ็ตเซ็ต
มึนเบิด
ไปกินน้ำในขวดน้ำมาไปใส่
โอ้ยลืมเอาพลอย
พอยื่นอันนั้นน้ำในตู้เย็นมาให้แน่ จอกน้ำ
อ๋อ
จอกเด้ ได้พามันอ่ะ เอาจอกแก้วมานำด้วย
กินทั้งไห่พี่น้องเอ้ยเฮ็ด
จอกแก้วมันสองใบ
อ๋อเอ้ย อันที่เขาบอกกันนะคะลืมอย่างหนึ่ง ไม่ใช่
เออ
ยังบ่ได้ยาเด้อพี่น้องเอ้ยแต่จะไปหาว่าข่อยยาเด้อ ข่อยยังสู้อยู่
บริการน้ำคนน้ำเย็นบนนี้
สองโตดีกว่า ของนางนะ
นี่จ้ะไม่ร้อนหรอ
จ้าขอบคุณจ้า
เสิร์ฟเค้กมาหอดบ้านของเงินกูได้เข้ามาขายยังไง เอาน้อง20 บาท
อ้าว
อิ่มไปกินน้ำลงไปมันก็เสียแต่ว่าเฮามานะเฮาหิวข้าว
ใส่ข้าวก่อนบ่
นางอันนี้นางไม่กินข้าว
จ้า
ยิงมือเธอบอกว่าเธอทนได้
ตกระแดดตกระแดดอยู่นั่นเนี่ยพี่น้องเอ้ยไม่ได้ไปทางใดได้
เบ็ดเถอะนะ
เมิดมือมือนี่นะ จนฮอดวันที่18เขาว่าแล้วพี่น้อง ก็สิบ่ ตากกันบ่นี่หึ
18เลยเหรอ
จ้า
ให้ตกเดลี่เด้ ปลาต้องรีลงต้นกับว่า
ปลาลงต้น มันบ่ไปบ่ น้องใหญ่นะ
น้องเขาน่ะ ยากเลย ถ้าว่ามันน่าจะมีตัวไป แต่ว่าตัวลงหลีก็ยังบ่เห็นเลย คันว่าออกจากแรกหอบนี่ มาถึงช่วงมันลง เราจะเห็นบ่ล่ะ กินแล้วไปหาอะไรนี่ เห็นเบิด เที่ยงกระหมุนอยู่เด้อจ้า
จำนี่ละ
สำลี
ไปพี่น้องเอ้ยก็จะขอเก็บภาพไปกาดไปเพียงสนิทกันแล้วกันพี่น้องเนาะ ติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันว่าเราจะไปได้ทำอะไรกันรอติดตามเอากันแล้วกันพี่น้องจ้าสบายดีจ้า
สบายดี
สบายดี
มันสิมาอีกว่าฝนนี้
เบิดแล้วเขาบ่มืออื่นนะ
เนาะ ไปพี่น้องนี้ก่อน
แจ้งแล้ว